เราต้องแสดงออกและต้องรวมพลังกัน นั่นคือวันที่ 9 ผมย้ำกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ผ่านการถ่ายทอดสดพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะไปลุยด้วยกันในวันที่ 9 สู้กันสุดหัวจิตหัวใจ และก็ต้องบอกพี่น้องทั้งประเทศครับ ถ้าท่านยังติดขัดมาไม่ได้ ท่านต้องแสดงการสนับสนุนทุกช่องทางที่ท่านแสดงได้ และหากพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ผมถามท่าน ท่านอยู่ในกรุงเทพมหานคร ถ้าหากมันมีบ่อนกาสิโน ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งอยู่ที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย ท่าเรือคลองเตย มีพื้นที่เป็นร้อยไร่ ใหญ่กว่าสนามหลวง สร้างบ่อนกาสิโน มีคนไทยไปเล่นกาสิโนที่นั่น มีผีพนันในกรุงเทพมหานครเป็นล้านคน มียาเสพติดเป็นล้านคน มีขโมยเป็นล้านคน ถามว่าชาวกรุงเทพมหานครจะอยู่ได้อย่างไร ผมถามท่าน ท่านจะออกจากบ้าน ท่านจะมั่นใจได้อย่างไร หากท่านออกจากบ้านไปแล้ว ท่านจะปลอดภัย ไม่ถูกโจรมาวิ่งราวทรัพย์ ไม่ถูกโจรมาชิงทรัพย์ วางของไว้ไม่มีใครมาลักขโมยของของท่าน ท่านเดินไป คนที่เดินสวนท่านมา มันเป็นผีพนัน มันติดยาเสพติด มันคลั่งยาไหม ท่านจะปลอดภัยได้ยังไง เพราะตระกูลชินวัตร ทักษิณและลูกสาว เอาแหล่งอบายมุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาตั้งไว้ที่ท่าเรือคลองเตย หายนะวิบัติ หายนะทั้งกรุงเทพมหานคร วิบัติทั้งกรุงเทพมหานคร โดยฝีมือของใคร แพทองธารชินวัตร ทักษิณชินวัตร และพรรคเพื่อไทย พรรคการเมืองอย่างนี้พี่น้องทั้งหลาย เราจะต้องฝังมัน ฝังไว้ตลอดกาล ไม่สนับสนุนพรรคการเมืองแบบนี้ต่อไปอย่างเด็ดขาด